ปฏิกิริยาหุ้นไทยหลังเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ เจาะกองทุนเด่นผลตอบแทนมากกว่าฝากประจำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะวันนี้พบกับดิฉันเมธินีกิรติกรกิจโสพลค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:05 น.จนถึงเวลา 17:30 น.ค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องราวของการลงทุนที่เราจะต้องมาติดตามแล้วนะคะเรื่องราวของกองทุนวันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากคุณชัชชัย สฤษดิ์อภิรักษ์นะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยสวัสดีค่ะคุณชัชชัยค่ะ
สวัสดีครับคุณเมย์
ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะนอกจากที่เป็นเรื่องราวของกองทุนเด่นๆที่บอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมากกว่าฝากประจำแน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปคุยกับคุณชัชชัยเราไปติดตามเรื่องราวของการลงทุนโดยเฉพาะหุ้นตลาดหลักทรัพย์วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะอาจารย์นะคะมีโอกาสไหมคะอาจารย์ที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะแตะไปที่ 1,300 ในวันพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้อาจารย์
ครับคุณเมย์ครับท่านผู้ชมครับสำหรับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยคุณเมย์บอก
ค่ะ
1,300 เนี่ยมักน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับ
น้อยไปหน่อยนะคะอาจารย์
อาจจะมีสิทธิ์ไปมากกว่านั้นนะครับ
แตะ 1,400 เลยไหมคะ
แหม 1,400 นี่จะไกลไปนิดนึงนะครับวันนี้เลยพามาดูภาพที่ดูแล้วเป็น
<laughs> ค่ะ
big picture นะฮะของภาพของตลาดหุ้นไทยนะครับในทางเทคนิคบวกผสมผสานกับทางด้านปัจจัยพื้นฐานนะครับกล่าวก็คือตัวตลาดหุ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้แปลกใจทำไมปรับตัวเพิ่มขึ้น คือก่อนหน้านี้คนมีความวิตกกังวลครับคุณเมย์ครับท่านผู้ชมครับว่า ตัวการเมืองเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะมีปัญหาไหมนะฮะจะ มีการปะทะมีเหตุรุนแรงบาดเจ็บล้มตายหรือเปล่าลักษณะนี้นะครับก็เลยกังวลกันก็เลยขายกันมาล่วงหน้าแต่พอเมื่อวานนี้ผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีเหตุรุนแรงนะครับทำให้สถานการณ์ของ จิตวิทยาของมวลชนในตลาดนั้นคลายความกังวลตลาดก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาราวๆเกือบ 20 จุดมาปิดทำการ 1,292 จุด จุดเด่นที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมานี่ประมาณสัก 6 เดือนครึ่งปีมาแล้ว ตลาดอยู่ในทิศทางที่เรียกว่าเป็นทางขาลงนะฮะมาอย่างต่อเนื่องนะฮะจนกระทั่งมาทำจุดต่ำสุดเนี่ย 1,200 จุดนะครับเสร็จแล้วก็กระเตื้องขึ้นมา 1,320 จุดเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะตกลงมานี่ก็คือด้วยความกังวลในเรื่องของ ทิศทางในเรื่องของการเมืองนะว่าการเลือกตั้งจะมีเหตุรุนแรงไหม จุดที่น่าสนใจเนี่ยนะครับเราคุยกับท่านผู้ชมเพื่อนนักทุนไปก่อนหน้านี้แล้วว่าน่าจะมีสัญญาณการกลับตัวนะครับจากที่เห็นตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็น Morning Star นะครับตัว Morning Star เสร็จแล้วก็จะกลับตัวขึ้นการขึ้นมาเนี่ยจะมีขื่อมีคานตรงนี้ครับท่านผู้ชมที่ผมชี้เลยเนี่ยนะ ตัวเลขเป๊ะเลย1305ตรงนี้นะ1305แปลว่าอย่างไรแปลว่าพรุ่งนี้เนี่ย ที่จะขึ้นไปเนี่ยไป test บริเวณ1305แต่เนื่องจากว่าถ้าเรามาดูตามตำราทฤษฎีดาวแล้วเนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่มันขาลงมาประมาณสักครึ่งปีเนี่ยนะฮะพบกับจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งนะก็คือว่าฐานเริ่มที่จะทำจุดยกสูงอย่างรอบล่าสุดเห็นไหมฮะ ลงมาจาก 1,320 นี่ลงมาต่ำสุดเพียงแถวประมาณสัก 1,260 นะฮะไม่ย้อนไปลึกกว่าบริเวณ 1,240 เพราะฉะนั้นแสดงว่ามีโอกาสทีเดียวนะครับที่จะชนะด่าน 1,305 จะไปไหนฮะไปตรงเส้นเขียวๆข้างบนสุดนี่เลยนะฮะเอามาดูกันนะฮะ เส้นเขียวๆข้างบนสุดเนี่ยตัวเลขอยู่แถวประมาณสัก 1,375 โดยประมาณ target ของรอบนี้นะครับ แหมยังไม่ถึง 1,400 หลังจากนั้นค่อยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งคราวนี้ไปดูในส่วนของหุ้นเด่นรายตัวที่เอามาแนะนำให้ ดูกันในวันนี้นะครับไปกันที่หุ้นตัวใหญ่เลยนะครับนี่ก็คือหุ้นปูนซีเมนต์ไทยนะหรือว่า SCC ตัวเครื่องซีเมนต์ไทยมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือเพิ่งมีการประกาศงบออกมานะครับแล้วก็ จุดใหญ่ใจความเนี่ยปีนี้100 ปีเครือซีเมนต์ไทยนะครับมีการประกาศทิศทางนี่ค่อนข้างจะทะเยอทะยานมากของทางผู้บริหารบอกว่าณปีนี้จะมี revenue หรือว่ายอดขายเนี่ยทะลุ500,000 ล้านบาทเป็นครั้งแรกนะฮะในรอบ100 ปีนะ <laughs> มีการตั้งบริษัทมาในขณะที่ระดับราคาหุ้นในกระดานนั้นปรับตัวลดลงมานะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจหน้าตาแบบนี้นะที่ท่านผู้ชมท่านนักลงทุนเห็นอยู่หน้าจอนี่เขาเรียกว่า เป็นหน้าตาที่เรียกว่า head and shoulder bottom นะ head and shoulder bottom นี่ก็คือบริเวณนี้ก็เรียกหัวฮะเดี๋ยวที่ผมชี้นี่นะฮะ ที่กำลังขึ้นมา test แถวนี้เรียกว่าบริเวณไหล่ขวานะไหล่ขวานี่อยู่แถวประมาณสัก420 บาท คาดการณ์ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะฝ่าด่านทะลุ 420 บาทเนี่ยถ้าวัด target ขึ้นมาได้เนี่ยมาแถวประมาณสัก 470 บาทนะครับ470 บาทนี่เป็นไปได้ไหมในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเป็นไปได้มาก โบรกเกอร์ที่เขามีทำประเมินทาง valuation ทางด้านปัจจัยพื้นฐานเอาไว้หุ้นตัวนี้นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 520 บาทต่อหุ้นพูดง่ายๆว่า มีโอกาสที่จะมีผลตอบแทนจากราคาเป็นณปัจจุบันนี่410 ไป 520 บาท ก็ประมาณ 110 บาทนะแล้วก็มีในรูปของ dividend yield อยู่ประมาณสัก 5% จึงเป็นหุ้นใหญ่ที่ น่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนวิธีลงทุนมี2แบบนะครับหนึ่งก็รอซื้อแถวนี้แหละนะรออันที่2คือซื้อแพงแล้วไปขายแพงกว่าคือไปทะลุเขตประมาณสัก420 บาทได้ follow up ครับนี่ก็เป็น ภาพใหญ่ๆของตลาดที่คาดว่า จะเป็นไปหลังจากนี้นะครับแล้วก็หุ้นเด่นรายตัวในส่วนของ SCC เครือซีเมนต์ไทยครับคุณเมย์ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ SCC เครือซีเมนต์ไทยอย่างที่อาจารย์บอกไปเรื่องราวของการวิเคราะห์ตลาดหุ้นนะคะแต่ว่านอกจากที่คุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะไม่อยากจะลงทุนอาจจะเอ๊ะมีความเสี่ยงหรือเปล่าไม่อยากจะเสี่ยงขนาดนี้แต่ว่าเรื่องราวของการลงทุนในกองทุนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะถือได้ว่าเป็นภาคต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็ว่าได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกับทางคุณเบญจรงค์นะคะทางด้านบลจ.ของกสิกรไทยพูดคุยถึงกองทุนในต่างประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกับคุณชัดชัยในเรื่องของกองทุนที่เราอาจจะมาลงทุนในประเทศไทยของเราบ้าง
ครับ
ครับ
เรื่องราวของกองทุนที่น่าสนใจอย่างดิฉันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการลงทุนมาก่อนน่าสนใจเลยอยากจะให้คุณชัดชัยแนะนำหรือแนะนำกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเรื่องราวของการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของกองทุนตราสารหนี้
ครับ
มีตัวไหนเด่นๆบ้างของบลจ.กสิกรไทย
คืออย่างนี้ครับคือประเทศไทยภาพชัดเจนว่าปีนี้สินเชื่อธนาคารเติบโตน้อย
ค่ะ
ดอกเบี้ยเงินฝากครึ่งปีแรกไม่ขึ้นแน่นอน งั้นพอดอกเบี้ยมันต่ำอยู่ขนาดนี้เนี่ยถ้าเงินส่วนใหญ่อยู่ในเงินฝากธนาคารผมว่ามันก็เสียโอกาสมาก
ค่ะ
product ของกสิกรไทยมีทั้ง เรียกว่ากอง money market คือพักเงินไว้อยู่ในกองทุนประเภทถอนเงินT+1ก็ได้คือพักไว้ปั๊บวันพรุ่งนี้อยากต้องการได้เงินเนี่ยถอนวันนี้พรุ่งนี้เช้าได้เงินเลย
ค่ะ
ก็มีกองทุนประเภทนี้อยู่ กับมีกองอีกส่วนคือกองทุนที่ประเภทกำหนดระยะเวลา3 เดือน6เดือน1ปี
อ๋อ ค่ะ นั่นมันคล้ายๆกับที่เราฝากประจำแบบฟิกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นอย่างถ้าเป็นกองทุนตลาดเงินเนี่ยนะครับที่บอกว่า
คล้ายๆกัน ค่ะ
คล้ายมากตรงที่ว่าคล้ายเหมือนคล้ายฝากออมทรัพย์เลยเพราะว่าถอนเงินได้T+1นะครับแต่ว่าผลตอบแทนจะค่อนข้างดีกว่าเงินฝากธนาคาร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเอาแบบไม่เสี่ยงเลยก็ได้ประมาณ 1.75 ถึง 2
1.75 ถึง 2
อันนี้คือไม่เสี่ยงเลย
ไม่เสี่ยงเลย
แต่ว่าถ้าเสี่ยงหน่อยก็คือลงในตราสารเอกชนบ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประมาณ2ถึง 2.25 ก็ดีขึ้นมาสลึงหนึ่งกับว่าถ้าจะรับว่าเสี่ยงมากอีกหน่อยว่าในแต่ละสัปดาห์จะหวือหวาแต่ไม่ติดลบเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นก็จะได้ถึง 2.25 ถึง 2.5 ก็ข
2.25อ๋อ
องกสิกรไทยถ้ากองแบบ Money Market เราก็มีอยู่ 3 แบบคือ K Treasury K Money KM Plus ซึ่งสามารถสอบถามกับทางบริษัทได้ที่สาขาได้อันนี้คือแบบ
ค่ะ มี3 แบบด้วย กันค่ะ
Money Market นะครับ
ค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งคือแบบกองทุนแบบมีระยะเวลา
ค่ะ
3 เดือน 6 เดือน 1 ปีซึ่งตัวนี้ส่วนใหญ่ที่จะไปลงก็มีทั้งลงเงินฝากในประเทศ
ค่ะ
เงินฝากของธนาคารพาณิชย์จีนใหญ่ๆ4แบงก์ใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าเงินฝากของใน
อืม
UAE นะครับอาจจะมีบางส่วนในประเทศบราซิลก็คือจะลงในแบบที่ว่าค่อนข้างมั่นคงคือเงินฝากในของไทยหรือของจีนหรือของ UAE หรือของบราซิลนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อันนั้นก็ผลตอบแทนก็จะได้มากขึ้นเพียงแต่ว่านักลงทุนต้องสามารถแช่เงินไว้ได้เพราะมันจะเป็นต้อง3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่เราให้อยู่
ค่ะ
3 เดือนให้ประมาณ 2.7 2.8 6 เดือนก็ประมาณ
อ๋อ
3% นะครับ ปีหนึ่งก็ไปถึง 3.2
สมมติที่ฉันสนใจอยากจะลงทุนขั้นต่ำเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะคุณชัดชัยคะ
5,000 บาทครับ
5,000 บาท
กองทุนของเราส่วนใหญ่สตาร์ทที่ 5,000 บาท 5,000 บาทเกือบทุกกองยกเว้นกองที่ชื่อ
อ๋อ
Enhance นะครับ
ค่ะ
Enhance เนี่ยจะสตาร์ทที่ 500,000 บาท
โอ้โหสตาร์ทที่ 500,000 บาทแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะ
ครับก็
5,000
ครับผม
นะคะก็จะเริ่มต้นเห็นว่าทางบลจ.กสิกรไทยเห็นว่าจะมีการไปจัดงานร่วมงานกับทางเป็น Money Expo พัทยาประจำปีนี้
ครับผม
2014 ด้วย
ครับ
นะคะมีอะไรน่าสนใจไหมคะที่งานนี้ที่ทางบลจ.
ก็นอกจาก Product ทุกอันที่เรามีแล้วเนี่ยยังมีว่าเฉพาะงานนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นสำหรับกองที่ใครเป็นลงกองต่างประเทศที่คุณจะลงขายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
กสิกร ค่ะ ค่ะ
แนะนำไว้เนี่ย ทุกๆ 50,000 บาทก็จะให้หน่วยลงทุนของ K-Money 100 บาทนะครับแถมให้นะครับ
อ๋อมีแถมให้ด้วย
ครับผม
มีอะไรเด่นๆอีกน่าสนใจอีกไหมคะ
ก็เป็นนอกเหนือจากนี้ก็เป็น Product ทุกตัวอย่างที่เรียนว่ากองทุนแบบ term fund เนี่ยเรามีเปิดขายทุกๆสัปดาห์
ค่ะ
ส่วนกอง money market ที่ว่าเนี่ยคือซื้อขายได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ
อืมอย่าง
เพียงแต่ว่าก็คือกองเนี่ยมันเหมือนมีขายปกติหมดแต่ว่าถ้าไปจัดในงานเนี่ยมีแถมเพิ่มให้เฉพาะใครที่จะไปลงทุนต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อ๋อคือกองนี้จริงๆอ่ะคือมีอยู่แล้วที่มีจัดงานแต่ว่าถ้าพอไปดูในงานนี้ที่
ครับผม ถ้าไปในงานครับผม
Money Expo ที่พัทยาเนี่ยนะคุณผู้ชมระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์
ครับ
ก็จะไปออกบูธด้วยนะคะธนาคารกสิกรไทยทางบล.ของกสิกรคือถ้าไปก็ได้แถมด้วย
ครับผม
ของกองทุนต่างประเทศด้วย
ครับ
คล้ายๆกับที่ทางคุณเบญจรงค์ได้พูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่าเรื่องราวของการลงทุนเนี่ยถ้าเกิดว่านักลงทุนเขาสนใจ ติดต่อได้คือทุกที่เลยที่ของธนาคารกสิกรไทย
ซื้อได้ที่สาขาธนาคารกสิกรไทยทุกที่ได้ครับ
อ๋อคือก็ไปสอบถามได้เลยใช่ไหมคะเรื่องนี้แต่ว่าถ้าเกิดอาจจะมอง
ครับผม
จะแนะนำยังไง
ถ้าไม่เคยลงมาก่อนเนี่ยผมแนะนำว่าสตาร์ทจุดเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
ซื้อกอง Money Market กอง Money Market อย่างที่เรียนว่ามันคล้ายๆเป็นการฝากเงินแต่ถอนเงินได้แบบออมทรัพย์
อืม ค่ะ
แล้วก็มีทั้งสิ่งที่ไม่เสี่ยงเลยอย่างที่บอก K Treasury คือไม่เสี่ยงเลยลงทุนแต่พันธบัตรกับมีเงินฝากงั้นคุณเมย์ก็จะสตาร์ทได้ว่าเอ๊ะถ้าไม่เสี่ยงเลยแต่ว่าอยู่ๆได้ผลตอบแทนมากขึ้น
อ๋ออ๋อ ค่ะ
มีครับสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสภาพคล่องของระบบธนาคารยังเยอะอยู่นะครับ
แย้มๆนิดนึงว่า
ธนาคารก็เลยให้ดอกเบี้ยน้อยๆแต่ว่า
อ๋อ
พันธบัตรดอกเบี้ยมันสูงกว่าเพราะรัฐบาลต้องการเงินมากกว่า
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้นี่อาจจะ มีความแตกต่างกับฝากประจำแน่นอน คุณเจ้าชัยมองว่าไงคะ
แตกต่างไหมถ้าเป็น money market เนี่ย
ค่ะ
ก็แตกต่างที่ว่าเหมือนฝากประจำแต่ถอนได้แบบออมทรัพย์
อ๋อ
ถ้ากอง money market นะเหมือนฝากประจำแต่ถอนได้แบบออมทรัพย์คำว่าฝากประจำคือถ้าเป็น K Treasury เนี่ยเหมือนฝากประจำเป๊ะเลยเพราะว่าเสี่ยงน้อยมากลงทุนเฉพาะพันธบัตรกับเงินฝาก
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเป็นกอง money market อีก2ประเภทคือ K Money กับ K Treasury กับ KM Plus อันนั้นเนี่ยจะมีลงทุนในตราสารเอกชนบ้าง หรือลงทุนในธนาคารต่างประเทศในจีนใน
ค่ะ
UAE บ้าง
ค่ะ
นักลงทุนก็รู้สึกเหมือนอาจจะยังไม่คุ้นว่าอย่างไปฝากแบงก์จีนที่เราดูมั่นคงเนี่ยแต่ยังไม่คุ้นเคยเท่าแบงก์ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม
แต่พวกนี้มันจะได้ผลตอบแทนจากการประกันอัตราแลกเปลี่ยนนะที่เรียกว่าทำ FX swap เนี่ยได้เพิ่มขึ้นมาผลตอบแทนก็เลยได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมอาจจะมองภาพว่าเอ๊ะอย่างดิฉันเองเนี่ยดูแต่ละกองทุนเนี่ยน่าสนใจมากอยากจะให้คุณชัชชัยลองบอกนิดนึงว่าแต่ละกองทุนมีอะไรน่าสนใจบ้างจุดเด่นของมันเลยค่ะ
ครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทุนมาก่อนเลย
ค่ะ
ผมแนะนำว่ากอง Money Market เป็นจุดสตาร์ทเริ่มต้นสำหรับการที่เราจะหาผลตอบแทนได้เพิ่ม ความเสี่ยงน้อยมากนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มคุ้นเคยกับตลาดแล้วเนี่ยเราอาจจะก็มีทางเลือกมากขึ้นว่า
ค่ะ
สามารถลงทุนระยะเวลาได้ยาวนานขึ้นได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับ3 เดือน 6 เดือน 1 ปีได้มากขึ้น
ค่ะ
พอเราคุ้นเคยมากขึ้นเนี่ยเราก็มีโอกาสว่าวันข้างหน้าเอ๊ะนอกจากฝากเงินฝากหรือว่ากองทุนตราสารหนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะมีหุ้นในประเทศต่างประเทศผมคิดว่าถ้าใครไม่เคยลงทุนมาก่อนเลยเนี่ยกองทุน Money Market หรือกองทุนตลาดเงินเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่ง
ครับผม
น่าสนใจมากเลยที่จะลงทุนใช่ไหมคะในตรงนี้เองค่ะ
ครับผมเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าดีกว่าเอาเงินแช่ไว้ในธนาคารเฉยๆเพราะว่าในเมื่อเรามาอยู่กอง ขั้นต่ำเลยเนี่ยก็เหมือนกับว่ากับฝากประจำมาแหละแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ถอนเงินได้แบบเหมือนออมทรัพย์เลยเพราะฉะนั้น
ถ้าเกิด มีคนพูดถึงเรื่องราวของความเสี่ยงบ้าง คุณชัชชัยมองว่ายังไง
ความเสี่ยงที่เรียนนะครับถ้าสำหรับกองทุนแรกที่ขายที่บอกว่าดอกเบี้ยได้ 1.75 ถึง 2 K Treasury เนี่ยอันนี้ไม่เสี่ยงเลยเพราะว่า
ค่ะ โอ้
ทั้งกองลงแต่พันธบัตรแบงก์ชาติพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็เงินฝากประจำของธนาคารกับเงินฝากของธนาคารแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเรื่องการผิดนัดชำระไม่มีเลย
ค่ะ โอ้
ส่วนที่ว่าระดับที่สูงขึ้นมาเนี่ยที่บอกว่าผลตอบแทนสูงขึ้นเนี่ยไปลงในเงินฝากของธนาคารต่างประเทศธนาคารใหญ่ๆของจีนหรือว่าในสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์
เรื่องราว ค่ะ
UAE เนี่ย
ค่ะ
ทางบลจ.กสิกรไทยก็มีการวิเคราะห์อย่างดีแล้วถึงจะไปเลือกลงให้คือการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าบริษัทก็
อื ม
พยายามสรรหาที่เสี่ยงน้อยที่สุดขึ้นมาลงแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับทางอาจารย์นัทด้วยเรื่องราวที่จะเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาโฟนอินสอบถามกันสดๆเรื่องราวของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตราสารหนี้ด้วยนะคะยินดีตอบคำถามทุกคำถามเลยเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงานกสทช.
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
กลับเข้ามาสู่ช่วง Way to Wealth นะคะคุณผู้ชมคะเราจะเปิดสายให้นักลงทุนโทรเข้ามาสอบถามปัญหาเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ที่เบอร์ 027257997 ย้ำกันอีกครั้งนะคะ 027257997 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการลงทุนในกองทุนรวม หุ้นรายตัวทิศทางตลาด กลยุทธ์การลงทุนต่างๆ คุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ตอนนี้อาจารย์นัดมาประจำการพร้อมที่จะตอบคำถามพร้อมกับคุณชัดชัยนะคะเรื่องราวของกองทุนเองเช่นกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะอาจารย์คะเรื่องราวของกองทุนเมื่อสักครู่ช่วงที่แล้วดิฉันได้คุยกับคุณชัดชัยไป
ครับ อ่า น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
น่าสนใจแต่ว่ามีอีกคำถามหนึ่งค้างคามาก
ครับ ฮะ
ถ้าเกิดเราไปลงทุนต่างประเทศ อย่างที่คุณชัดชัยบอกไปเอ๊ะต่างประเทศ
อืม
มันจะเสี่ยงไหมอย่างแอฟริกาใต้เองหลายที่
หรือว่าอย่างพวก ลาตินอเมริกาที่มีปัญหาอยู่เวลานี้
ใช่ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ที่ออกข่าวเยอะคืออาร์เจนตินา
ฮะ ฮะใช่
นะครับเพราะว่า
อาร์เจนตินาใช่ไหมคะอ๋อ
ขาดดุลรัฐบาลขาดดุลงบประมาณเยอะมาก
อืม
ค่ะ
เงินเฟ้อสูงมาก
ครับ
มีโอกาสที่ว่าต้องปรับลดค่าเงินลงไปอีก
อืม
ค่ะ
ว่าของเก่าอาร์เจนตินาเคยผิดนัดชำระมาแล้ว
ครับ
อ๋ออาร์เจนตินาผิดนัดไปแล้ว
ก็ต้องเรียนว่า ทางกสิกรไทยหลีกเลี่ยงมานานมาก
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าคือพวก
อ๋อ
ไม่มี
ทำก็ครับผม
ไม่มี
พอร์ตไม่มีอยู่ตรงนั้นสบายใจ
ครับผม
ค่ะ
ได้พูดง่ายๆนะ
ครับผม
<laughs> สบายใจได้ในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มีสายคุณผู้ชมโทรมาจากทางบ้านแล้วนะคะคุณนุชนาถนะคะสวัสดีค่ะคุณนุชนาถ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณนุชนาถเรียนค่ะถามอะไรอาจารย์
จะ จะให้วิเคราะห์ตัวสีชานะคะ ว่าเข้าไปซื้อได้ไหมคะราคานี้
ค่ะ
ตัวไหนนะ
ตัวสีชาค่ะ
ตัวสีชานะคะ
อ๋อตัวสีชาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สีชานี่มีจุดเด่นๆอย่างนี้ก็คือว่า ถือได้ว่าเป็นหุ้นที่คาดว่าน่าจะให้อัตราผลตอบแทนเนี่ยที่ดีมากในเรื่องของเงินปันผลนะก็คือประมาณสัก 8%นะครับ ในขณะที่ตัว ทางด้าน ราคาทางเทคนิคเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าตกลงมาเยอะแล้วนะตกลงมาเยอะแล้วแล้วก็เริ่มที่จะมีสัญญาณการฟื้นตัวนะฮะ สัญญาณการฟื้นตัวเนี่ย หลังจากที่ลงไปเนี่ยเขาเรียกว่า <coughs> ทำหน้าตาเป็นแบบ double bottom นะ double bottom คืออยู่แถวว่าสัก30 บาทนั่นแหละ ต่ำสุดแล้วแล้วก็จะฟื้นขึ้นนี่จะ มี target แรกๆเนี่ยนะครับฟังนะเอาจดไว้หน่อยหนึ่งนะอยู่แถวประมาณ40 บาทนะไปใกล้ๆ45 บาท ราคากระดานอยู่ในปริมาณ36 บาทนะครับ เมื่อพิจารณาทั้งในเรื่องของ dividend yield นะประมาณสัก 8% แล้วก็ ในส่วนของระดับราคาเป้าหมายที่คาดว่าน่าจะขึ้นไปแถวประมาณสัก42 บาทถึงประมาณสัก45 บาทสรุปสั้นๆครับซื้อได้ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณนุชนาถค่ะสวัสดีค่ะค่ะนะคะก็เป็นเรื่องราวที่โทร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาถามสอบถามกัน
สีชา
นะคะ
หุ้นรับเหมาก่อสร้างตัวหนึ่งครับ
ก็ยังไปได้สวยอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ครับยังไม่ได้สวยอยู่ครับ
ยังได้อยู่นะคะนะคะเรื่องราวที่อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหน้าไมค์กันสดๆตรงนี้นะคะกับทั้งอาจารย์ณัฐวุฒิแล้วก็ทางคุณชัชชัยได้เรื่องราวของกองทุนรวมก็ยังน่าสนใจอยู่อย่างที่บอกไปต่างประเทศที่
ครับ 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 ครับ
เสี่ยงมากๆกสิกรเองก็ไม่นะคะมาอีกสายหนึ่งนะคะคุณสาลินีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือพอดีจะถามเรื่องกองทุนถ้าเกิดไปลงในประเทศตุรกีนี่น่ากลัวไหมคะนอกจากอาร์เจนตินานะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณสาลินีคะ
อืม
น่ากลัวไหมคะคุณชัชชัย
ถ้าพูดภาพใหญ่เลยนะครับของตุรกีเนี่ยรัฐบาลมีหนี้น้อยนะครับหนี้กับหนี้สาธารณะต่อตัวเลข GDP เนี่ยถือว่าน้อยมีแค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับขณะที่ถ้าลงมาภาคธนาคารพาณิชย์ของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้มีเก็งกำไรในพวกอัตราแลกเปลี่ยนพวก FX คือมี position FX อยู่น้อย ถ้าจะมีความเสี่ยงของตุรกีเนี่ยจะเป็นพวกภาคเอกชนมากกว่านะครับแต่ว่าดูธุรกิจคือตุรกีเนี่ยอย่างที่เรียนว่าถ้าเทียบกลับมาภาครัฐบาลไม่เสี่ยงมีหนี้น้อย
อืม
ภาคเอกชนภาคธนาคารพาณิชย์ไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
อืม
ภาคเอกชนอาจจะมีปัญหาถ้ามีบางบริษัทลงไปเก็งกำไรนะครับอาจจะมีปัญหาบางบริษัทแต่ว่าพวกกองทุนที่อย่างของเราก่อนหน้านี้ก็เคยมีออกกองทุนประเภท3เดือน6เดือนแล้วไปลงในตุรกีเนี่ยนะครับอันนั้นก็จะไปลงเฉพาะธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆของตุรกีเท่านั้นนะครับ
ครับ
งั้น
ค่ะ
ถึง
ดูประเมินความเสี่ยงก็เสี่ยงน้อยนะครับเพราะว่า ถ้าเสี่ยงจริงๆไม่ไปครับ
เสียงจริงก็ไม่ไปนะคะ
อ๋อค่ะ
โอ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เคเคลียร์ไหมครับ
ค่ะครบถ้วนแล้วนะคะคุณสาลินีคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้นี่โอ้โหได้มาเรื่องราวของกองทุนเองทั้งในแล้วก็ต่างประเทศรวมไปถึงที่อาจารย์วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องหุ้นไทยด้วยติดตามได้นะคะรู้ก่อนรวยกว่าได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเรามี2ช่วงเวลาด้วยกันนะคุณผู้ชมคะช่วงเวลา
ครับ
13:05 น.จนถึง 13:30 น.แล้วก็ช่วงเย็นแบบนี้นะคะ 17:05 น.และ 17:30 น.วันนี้เสียดายจริงๆเวลาหมดลงแล้วนะคะฝากคุณผู้ชมทิ้งท้ายไว้สำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็กลับมาพบกันใหม่ในรายการรู้ก่อนรวยกว่าวันนี้โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ